ถ้าพูดถึงลูกทุ่งเกิร์ลกรุ๊ปไทยที่อยู่ในระดับตำนาน เพลงติดหูยืนหนึ่งท่าเต้นเปรี้ยวๆกรุบๆ สร้างเทรนด์คำฮิตติดปาก คงเป็นวงไหนไม่ได้ นอกจากบลูเบอรี่อาร์สยาม ที่ถึงแม้ว่าวงจะยุบไปแล้ว แต่หนูเล็กบลูเบอรี่อาร์สยามยังคงโลดแล่นในวงการเพลง แถมยังดูสวยแซ่บขึ้นมาก เห็นแล้วต้องขยี้ตาแรง เธอเปลี่ยนไปแค่ไหนศัลยกรรมอะไรมาบ้าง ล่าสุดหนูเล็กได้โพสต์ภาพพลีชีพเทียบกับสมัยก่อน พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเพื่อไม่ให้คนได้สงสัยนานว่าหนูไม่ได้ทำศัลยกรรมนะคะ คุณหมอเป็นคนทำ แก้แค่จมูกชีวิตก็เปลี่ยน แฮชแท็กโพสต์พลีชีพ งานนี้เหล่าแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์กันสนั่น อีกทั้งยังคอมเมนต์บอกด้วยว่าทำออกมาได้สวยปังจนอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วจ้า